หลายอันโพดจักไปไว้ใส่
เบิ่งเอากระโต๊ะมาพี่
จักไปไว้ใส่
เอากระโต๊ะ
เด้
โอ้กังเวทเพิ่นใส่หมักเล่น
แตงโม
บ่หมักเล่น
บ่มักเล่น
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศ ทั้งสาวไลก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไลพาเราอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะโดย พ่อก็สาวไลมื้อนี้ก็พี่เด็กพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอน3 โมงแรงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย ทางสาวไลก็จะได้เข้าไปหาน้องอุทัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เดินทางมามื้อนี้ก็มาตอนค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ พากันมากัน กับใส่สาวบุญตาเพิ่นอยู่ทางใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
อยู่ทางนี้
พุ่นน่ะมากับสาวบุญตาโดยสบายดีเด้อสาวบุญตา
โดย สบายดีเว้ยพี่น้องสบายดีสบายเนาะ
โดย โดยเนาะ
โดย
ใช้เจ้าสิแปลงได้คือเตรียมตัวได้นี่
ค่อยกะสิเข้าไปหาน้องอุทัยเนาะ
โดยสิพากันขับหาน้องอุทัยเนาะ
ว่า โดย สไลด์ไปก่อนเนาะ
โดยนะ
โดย
ตอนนี้สาวไล่ก็จะได้ขับหาน้องอุทัยก่อนให้พี่น้องเลยเนาะ ก็พากันมาดิดมาหวมน้องอุทัยเนาะโดย ก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นสิเตรียมตัวไปทางใดแน่ตอนแรกมื้อนี้เนาะ ก็ได้ยินแว่วๆว่าทางน้องสิได้เดินทางออกข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเลย โดยตอนนี้สาวไล่ก็สิได้ขับไปหาน้องก่อนเนาะขึ้นไปหาน้องอุทัยเทิงเฮือนก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
โดย
ทางน้องอุทัยก็ คือว่าอาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิได้ เตรียมตัวออกข้างนอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย จะเอ๋ป้าผมเจ้าคือมางามแท้น้องละ
สบาย
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี มาเนาะ
โดย
มานั่งน้ำกันนั่งหลาหันหน้ามาทางนี้
สบายดีทั้งสาวบุญตากับน้องอุทัยคือกันเนาะ
แม่น โดยสบายดี
อ้าว
น้องลั่นคือบ่ลง
น้องลั่นเป็นยังไงนะเป็นยังไงลูกหลานนะบ่สบายบ่คือหน้าเสาหน้ามองแท้ลูก ฮะ
บอกเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ก็บอกว่าอย่าเบิ่งหลายก็ว่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นงอกสาวบุญตาเพิ่นบ่ให้ดินโทรศัพท์บ่นี่ฮะ
ยันมัน ฮ้อน บ่ละพักคอน้องเป็นคนบ่ได้งอกอันเด
บ่ โดยโอ้โดย
น้องไทยคนงามเนาะ
แต่งตัวไปใช้น้องละ
ไปตลาด
สิไปตลาด
โดย
ไปกับไผนะ
ไปกับน้อง
ไปกับน้องนั่นน้องลั่นนี่บ่
โดย
โดย ใช้สาร ถ้าเครื่องสำอางนะมีบ่นะ
มีอยู่
ถ้าจะใส่ยังนะ
โอ้แบบแล้วจะใส่ลูกละ โอ
โอ้ห่านก็คิดว่าอยากซื้อตัวนั้นมายันน้องมาใส่ตัวเป็นแบบ
้ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องใส่หยังเนาะ
จระเข้เด้ อันนี้เขาเอิ้นนะมานะ
อันนี้เพิ่นห้องครีมห้องพื้นบ้างบ่
โดย
เนาะ
เฮาก็ใส่
โอ้ทางน้องก็ใส่อยู่
เออนั่นแหละก็ว่าสิซื้อใส่อยู่เนาะ
โอ้เพิ่นก็
ทากลางคืน
แม่นตัวละหวานตัวละมันเป็นแบบจระเข้เด้
เพิ่นใส่อันหวานจระเข้ นี่จะใส่แล้วบ่ครีมบำรุงผมนี่ลูก
ใส่แล้ว
ใส่เลยเนาะโดยเนาะใส่ให้ผมนิ่มนี่นะแต่ว่า ใส่อันกลางคืนน่ะใส่อัน อิหยังเพิ่นเอิ้นนี่ เพิ่นเอิ้นว่าหลายน้องอุทัย
อันนี้
เบิ่งจ้านะเบิ่ง
โดย
หวานหางจระเข้
ว่าห้างจระเข้ใส่กลางคืนกลางเว้นจะใส่ตัวใดซะ
เออบ้านเฮาจระเข้
กลางเว็นใส่มีสองอัน
จะใส่ตัวใด
หลายอันโพดจักไปไว้ไส
เบิ่งเอากระโต๊ะมาพี่
จักไปไว้ไส
เอากระโต๊ะ
เด้
โอ้กลางเว้นเพิ่นใส่หมักเล่น
แตงโม
บ่หมักเล่น
บ่มักเล่นโอ้แตงโมหมักบางใหญ่นึงว่าซะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย ครีมเตะครีมหมักเล่นเหมาะ
เด้ น้องก็ใส่ครีมหมักเล่น
มันเขียนว่านั่นบ่สไลด์กันแดดบ่
เด้นี่
ผิวเด็กกระจ่างใส
แมน
งามเนาะ
ผู้สาวใส่นี่น่ะผิวน้องสีกระใสแจ้งไปแบบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แล้วน้องจะคนงามเพราะว่าน้องใส่นี่แหละผิวใสผิวงาม
แม่น
<laughs> อาบน้ำขึ้นมาก็ยังร้อนเลยเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
โดยอากาศร้อนแห้ง
ผมน้องอุทัยก็ยาวๆเนาะงามเนาะ
แม่นอากาศร้อนแบบนี้เจ้าเฮ็ดจังไดน้องอุทัยกลางคืนมา
ลงไปนั่งหลิ้น
น้องนางเด็กข้างล่าง แล้วจักโมงขึ้นมานอนบัดนี้
โดย ประมาณ9 โมง 10 โมง
ป้าเลิกบัดนั่นบัดน้องละ
โดย
ด
เพราะว่าขึ้นมามันบ่มีพัดูลมเนาะนะ
มันมีพัดลมแล้วมันร้อนเนาะ
โดย
ให้ฉันนอนอยู่ข้างนอกข้างหลังเจ้าน่ะล่ะ
แม่กับพ่อ
โอ้ทั้งแม่กับพ่อเนาะ
โดย
เจ้านอนกับไผสาทางใน
นอนกับน้อง
นอนกับน้อง
โดย
โอ้ทางน้องเต็กนอนอยู่ทางในยังเป็นแต่ห้อนนะพ่อน่ะพ่อพี่น้องเลย
เป็นตาฮ้อนที่นอนของเพิ่นก็
แม่น
เป็นตาฮ้อนอยู่สไลด์
แม่นพัดลมกับบ่มีไฟกับบ่มีเนาะ ไฟกับแบบใส่ไฟแสงแดดแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเลย มันก็ใส่พัดลมได้อยู่แต่คือสิใส่ไล่บ่หึงเนาะน้องละ
โดย
โดย
แสงอันนี้ใส่ไฟได้บ่ใส่อะไร พัดลมได้บ่
ก็ได้ก็มันถึงสิมันสิได้แต่เขาก็บ่กล้าเสี่ยงเนาะเพราะว่าพัดลมมันกินไฟแห้ง
โดย
เขาก็บ่กล้าเสี่ยง
ทางคือว่าเฮือนทางนอกนี่ก็ยังบ่มีพัดลมหรอกนะแม่นบ่
โดย
เพิ่นบ่ได้ซื้อบ่มีไฟฟ้าเด้
แม่น ถึงมันสิมีไฟแสงแดดก็เฮามีพัดลมก็บ่กล้าใช้คือเก่า
แม่น มันก็ใส่ได้ล่ามข้าวมันก็ดับ
แม่นแม่นแม่น
แต่มันบ่คือไฟเนาะเฮาใส่แล้วเฮาปิด
เจ้าไปตลาดตอนแรกไม่สิได้หยังมากินข้าวมื้อนี้น้องละ
เฮาก็ยังบ่รู้
ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ
เราคิดว่าอยากซื้อหยัง
คิดว่า
ซื้อปลา
คิดอยากหยังอะนะเออปลา
ซื้อปลา
โดย
เพราะว่า
แบบธรรมชาติหรือว่าปลาแบบที่เขาเลี้ยง
ปลาธรรมชาติ
ส่วนเราจะกินปลาธรรมชาติหลายกว่าเนาะ
เพราะว่าพอเฒ่าจึงได้กินน้ำเนาะนาง
โดย
โดย
ส่วนแม่เฒ่าก็กินแล้วกินแต่ข้าวต้มเนาะ
โดย
ได้เสียน้องนี่ว่าไปน้ำ
โดย
คอยขี่เด้อรถล่างอ่ะเด้อ
โดย
ไปทางไหนก็ค่อยไปแล้วค่อยมาแล้วล่ะเด้อ
แม่น
โดย
เจ้ามีหมวกกันน็อกได้บ่
ไปตลาดลักแปดพุ่นเหรอวะ
โดย
ใส่บ่หมวกกันน็อก
มีหมก
บ่ได้ใส่
หั่นใส่ก็ดีเนาะ
บ่มีบ่
มี
โอ้แต่ง
ใส่รถนางเพราะว่ามันก็กันแดดนำเนาะ
ไฟใกล้ๆ
แม่นใช่รถเพราะว่ากันความร้อนมันก็บังหน้าบังตาเขาแน่
แม่น บางหน้าบางตาเจ้าน้ำแล้วก็ความปลอดภัยของเฮาเนาะสไลด์
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าเข้าไปซี่มันก็เลดมันก็ร้อนเนาะ
แม่น
หน้างามๆเดี๋ยวไฟใหม่โอ้ย ป้าสาวนั่นก็ น้องก็สิเตรียมตัวไปตลาดเนาะ
แม่นทางเฮาก็
ทางเอื้อยก็สิได้เตรียมตัวออกไปพร้อมกันกับน้องอุทัยเพื่อนน้องลาเลยเพราะว่าออกไป
แม่นแม่น
โดย
ทางเดียวกันนะวะเนาะ
โดย
โดยพี่แต่ไปแยกกันอยู่ทางใหญ่พุ่นเนาะน้องละ
โดย
โดยก็ออกไปนี่ก็เป็นทางเดียวกันกับไปแยกกันอยู่ทางใหญ่คือสิบไกลปานใด
แม่นเฮาก็ขึ้นเมื่อทางเซโนเนาะส่วนเพิ่นก็ลงทางสวรรค์เนาะ
โดย ทางลักแปด
โดย
เลย
แมนแมนตลาดลักแปด
เลยเลย
ก็มีแต่ให้น้องคอยไปคอยมาแล้วเด้อล่ะเด้อ
โดย
ขี่รถก็ระวัดระวังเนาะ
โดย
รถมันก็ค่อยขับลงแดงกะ
แนมซ้ายแนมขวาเนาะ ตอนแรงแรงสิก็รถ
โดย
รถลายเด้ค่อย
หลายบ่นะ
ก็หลายประมาณ5
ขับลงแดงสิรถลาย
โมง
5 โมงนี่เพราะว่าเขาเลิกการเลิกงานเนาะล่ะเนาะ
นั่นแหละว่าค่อยไปค่อยมา
โดย
แม่น เลิกการเลิกงานนั่นรถมันสิลายทั้งรถน้อยรถใหญ่บุญบินบุญบินในบ้านเฮาก็รถลายได้เดี๋ยวนี้
แม่น ระมัดระวังเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่อยไปค่อยมาขับขี่กันนั่งเลย
มีแต่ให้น้องไปตลาดทั้งเฮาก็สิได้ออกไปพร้อมกันเลย
แม่นมันค่ำแล้วเนาะ
ไปน้องไป
ก็สิเมื่อคือกันบ่โดยโดย
เดี๋ยวสิลงไปทางตารางพุ่นเนาะ
โดย
โดยทั้งน้องก็ให้น้องแต่งตัวเตรียมตัวกันเพื่อพี่น้องเลย
โดย สบายดีมั้งล่ะ
ทั้ง <laughs>
สบายด
เอี อ
โดย ทั้งน้องก็
จะได้อะไร คนกำลัง
กำลังสิลงมาเพื่อพี่น้องเนาะเตรียมตัวลงมาสิไปตลาดกับน้อง ชายเพิ่น
ซ้าย
โดย
ไม่ใช่ละ
นะ นี่เขาว่าแบบนี้
โอ้ในประตูสร้างยังนะ
เอาแบบนี้
โอ้
บ่ มุนหมอนะ
โอ้ประตูสร้างชื่อยังประตูนะ
ชื่อเข้าไป
โอ้ซื้อข้าวปลายบ่
โดย
โดยโอ้สิซื้อข้าวปลายมาเกลือยังล่ะ
เกลือไก่
เกลือไก่เป็ดน้อยโอ้
ไก่เป็ด
โดยเป็ดน้อยประตูเนาะ
เบิดเลย
โดยใช้สารถเจ้านะ
ไปยุ่งเอารถ
ไปย่อรถออกมาน้องล่ะ
นี่เอาไหม
ไปก็เอากุญแจน้ำยายกุญแจรถเจ้ามีน้ำยายตลอดบ่ล่ะ
โดย
โดยโอ้
ยันมันเหี่ย
ยามันเหียเนาะ
ก็แล้วผม
ใช้บริมัดว่าผมเจ้าน่ะมันบ่ปิวบ่ลงล่ะ
มันแล้ว
เพิ่นชัก น้องไปเอารถจักรตารางพอ ทางประตูกับห้อนแห้งบ่ได้ใส่ฮอตเสื้อมื้อนี้
บอกไม่ใช่ ใหญ่
<laughs> โดย แก้เสื้อแล้วมันคือเย็นติประตู
เย็น
โดย เจ้าก็ไปน้ำเอื้อยใส่เสื้อแขนสั้นนี่บ่ลูก เจ้าบ่แหมแขนบ่ซะ เจ้าคือไปใส่เสื้อแขนยาวในน้องล่ะ
บ่มี
บ่มีโอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางน้องเพิ่นก็ ยูรถออกมา
มึงเนาะ
ไปตลาด
เดี๋ยว
ให้บ่ได้มัดผมเลยบ่น้องละ
เพิ่นกับย่างไปเอา
บนยาวเนาะ
แนวมัดผมเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นอาบน้ำซาหัวเด้มื้อนี้เนาะน้องก็เลยอาบน้ำก่อนไปตลาด
มึง เนาะ บ่
ใช้ดอกแห้งไว้อยู่เนาะ
มึงโหลดได้หลายนะมันหลายนะโหลด
อากาศร้อน
โดยไปตลาดตอนแรกนี่รถมันก็อยากลายมีแต่คอยไปคอยมา
คอยไว้ เขาไปตลาด มันหุบแดด
อืม ให้เจ้าถือยังไปใช้นะน้องละ
บ่ได้ถือหยัง
มีแต่แบบชื่อแล้วก็หิวมาใส่รถรถเนาะ
โดย
ก็บริซื้ออย่างลงลายที่เนอนน้องละ
บ่ได้ซื้อหลาย
เอาแต่ปูปลาเล็กๆหน่อยๆเนาะ
คอยยังหัน
โอ้มันคือคอนแท้กระตารถจ้านะ
คอน
มีน็อตบ่มีอันไขควงมาหันบ่
โมมี
โอ้โดย
อันเอามา
มันอยากคอนเนาะใส่ของนักบ่ได้แล้วระวังเด้อมันดุดเด้
ไม่ เห็นไหม
เดี๋ยวจังหันก็ได้แล้วน้องละ
โดย
ไม่ได้หัน
เบิ่งรถล่มแล้วน้องละ
มีใจเขามีไข่อันน็อตอีหยังหันนะน้องไทย
ให้ใช้กระตารถรถบ่โทรศัพท์เจ้า
บ่ถือเอา
โอ้เพิ่นใส่มือหันเลย <laughs> ไหลบ่ทางหลายเอ้ย
บ่พายธงเลยน้องละใช้โทรศัพท์
แต่ว่าน้องไทยเคยใส่ของนักประจักน้องละมันสังคอนออกมา
บ่
บ่เคยบ่
มันทางบักหินหลายแล้วมันก็เลยอันนั้น
ยังบ่ได้หันให้นะ
อ๋อโดย
คือใส่ด้วยแนวนักใส่กระตารถ
ยันว่าน็อตมันบ่แน่นอย่าว่ามันรุดอย่าว่ามันขาดออกมาเนาะ
บ่มีกระแจมาหันบ่ซะนี่น้องละ
โดย มีบ่กุญแจ
มีหักมันหันบ่ได้
ยังบ่ได้ไปคิดไปสั่งนะ
มันต้องใส่อันหัวกลมนะเนาะหมุน
โดย
ความ
ปกติเขาน่าจะแถมมาให้นำบ่
มีบ่ใช่บ่รถบ่รถมีบ่ น่าจะมีบ้างน้องใครบ้างอยู่ฮะ
มีอ่ะ
อืม คิดบ่เป็น
ใครบ้างอยู่ น่าจะมีบ้างกุญแจเขาแถมมานะมาหันให้มันแน่น มีกุญแจจังแน่ บ่แม่นตัวนะมันใช้บ่ได้มันสิมีปะตัวกลมตัวนึงนะ นี่ ตัวงดนะแม่นบ่ตัวงดนะแม่นบ่ บ่แม่นมีเท่านี้บ่กุญแจฮะ
โดย
โอ้กุญแจก็มีเท่านี้เนาะ
มีว่าอะไร
ชื่อว่า
นั่นก็บ่แม่น
ก็
เบิดเท่านี้บ่
ก่อนเนาะ
โดย
ก่อนนั่ง
เอานั่นเจ้าก็ได้
ให้รถก็คือบ่อยู่เขามาห่มเนี่ย
บ่ได้เนาะ มันบ่แม่นของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่ ไอ้แดง
โอ้ยมีอยู่นะ
นี่ อันนี้
มันบ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะพวก
บ่ได้ให้ลุงหันให้
นี่แดง
โดยเนาะทั้งสไลด์กับหากุญแจให้น้องหันกับตาแบบนี้น่าจะได้เลยน้องละนี่ ซบใส่ละมุน เพราะว่า
บ่ถูกตัวนี้หัน
ให้มันแน่นบ่
มันบ่ถูก
เน่นอยู่บ่
แหน่
โดย นั่นแหละ เพราะว่ามันสิไม้เจ้าก็หาหันเพราะว่ายันน็อตมันเฮียอะไรยันกระตามันรุดออกเนาะ
บ่แน่นดู
ใช่แหละ
แน่นนะบ่น้องละ
มันก็คลายในได้ค่ะ คลายกว่าคือกันนี่อยู่
ใส่ทงน้ำเอื้อยฮะนะ
โดยเนาะ ได้หั่นได้เรียบร้อยแล้วก็สิออกไปได้เหมือนน้องดาเนาะ
เออ
โดย โดย
เฮาก็กลับได้สาวเนาะสาวใดเนาะ
โดย
ทางน้องก็ไป
วันนี้ก็ทั้งน้องก็สิไปตลาดไปซื้อกับข้าวกับน้ำเลยก็เอ้ยก็สิได้เมื่อคือกันเด้อลุง
เออแม่
นางซื้อเอาตั้งแต่นั้นเด้อ
ดาเด้อ โดยทางยายก็สั่งพ่อแม่โอ้โดยโดย
ซื้อแต่ข้าวเปียกเด้อ ข้าวเปียกกับลูกชิ้นนั่นแหละ
มาใส่บ่
สั่ง เอามาใส่ข้าวต้มเนาะยาย โดย นั่นก็ออกพร้อมกันเลยเนาะน้องอุทัยเนาะ
ดึง เข้าไป
โดย
โดยออกทางเดียวกันอยู่บ่
นี่มั้ง เออ
ก็สิไปแยกกันอยู่พุ่นแหละ
โดย
เนาะ
มันได้พอไปก่อน
ไปสั่งกับไปพร้อมกันไปเดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลย
เข้าไปเลย นี่มั้ง
ขอไปทงหนึ่งเด้อล่ะ
โดย
เงินสิพออยู่บ่
เข้าไปบอกเลยอะไร
โอ้ 10,000 หนึ่ง
<laughs> โดยโดยเนาะ
เออ ที่ไปกิน
ไป พักกันเมื่อ
เอาตั้งแต่ข้าวเปียกอะไร
น้องก็สิไปตลาดไปซื้อข้าวน้ำเดี๋ยวพี่น้องเลยเนาะ
กับบักเกียมหันเด้อ
ยับไปในไงนี่มาหลาย
สบายดีเด้อน้องล่ะ
โดยสำบายด
สบายดี
โดยีเนาะให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อ
เนาะ โดยตอนนี้ก็น้องไปตลาดไปวี่แล้วเนาะคอยคำแรงเนี่ยน้องก็ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำหรือว่าเนี่ยอยู่เนี่ยกินมาเฮ็ดให้ยายกินบะแรงพ่อพี่น้องเลยเนาะ
ไปไป นี่หน่อย เอา เอา 10,000
โดย
ไป
ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สไลด์ก็จะได้ขอตัวเมื่อคือกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็จะได้ออกไปพร้อมน้องเพิ่นนี่เลยเนาะ โดย อาจสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวไปคลิปก่อนคลิปหน้าพ่อกับสไลด์ใหม่เด้อเนาะ โดยสไลด์ขอมขอบใจที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบได้กับขามโฆษณาเนาะ โดยสไลด์กล่าวคำว่าสบายดี
นี่ก็ว่า